ผู้สูงวัยเช็คด่วนเลยนะคะ ถ้าอยู่ใน สาม กลุ่มนี้เดือนสิงหาคมรับเงินสูงสุด สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับเกดในเพจสารดีกับพี่เกดเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้พบกันอาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเหมือนเช่นเคยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นข่าวดีสำหรับผู้สูงวัยนะคะ ซึ่งการแจกเงินในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ มีหลากหลายรายการมากมายเลย คลิปนี้รวบรวมมาให้เฉพาะผู้สูงวัยผู้สูงอายุนะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คกันนะคะ ว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยอยู่ในกลุ่มไหนกันบ้าง และอยู่ครบในทุกกลุ่มหรือเปล่านะคะ ถ้าอยู่ครบในทุกกลุ่มเนี่ยเดือนนี้รับสูงสุด สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทแน่นอนนะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังรายละเอียดนะคะ ขอกำลังใจเหมือนเช่นเคยค่ะ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กันด้วยนะคะ และถ้าฟังคลิปนี้จบ คิดว่าดีมีประโยชน์นะคะ อย่าลืมที่จะกดแชร์แล้วก็ส่งต่อข้อมูลดีๆให้กับพ่อแม่พี่น้องของเรานะคะ จะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะคะ เข้าเรื่องกันเลยสำหรับในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ มาเช็คกันนะคะว่าพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ อยู่ในสามกลุ่มนี้หรือไม่นะคะ ถ้าอยู่นะคะ รับเงินกันรัวๆไปเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยู่ในกลุ่มไหนนะคะ ก็ลองบวกเงินกันดูนะคะ รวมเงินกันดูว่า เราจะได้รวมแล้วนะคะ ในเดือนสิงหาคมเนี่ยเท่าไหร่นะคะ ใครฟังจบนะคะ บวกดูแล้วว่าเราได้เงินรวมแล้วเท่าไหร่นะคะ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ เดือนนี้หลายโครงการมากมายนะคะ เริ่มกันที่วันที่ แปด สิงหาคมนี้นะคะ จะมีการโอนเงินให้กับ กลุ่มประชาชนทั่วไป หรืออาจจะเป็นผู้สูงอายุที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ เป็นการคืนเงินสมทบที่จ่ายเกินไปจำนวนทั้งสิ้นรวมแล้วนะคะ สิบสอง เดือนด้วยกัน ซึ่งการลดเงินสมทบนะคะ ก็มีมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ในช่วงแรก และช่วงที่สองเนี่ยก็มาสิ้นสุดที่เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การลดเงินสมทบในครั้งนี้เนี่ย เอาเวลาเราไปจ่ายนะคะ เรายังจ่ายยอดเต็มอยู่นะคะ ทางประกันสังคมนะคะ เขาก็จะโอนเงินคืนให้นะคะ เข้าพร้อมเพย์ที่ผูกเป็นหมายเลขบัตรประชาชนนะคะบางคนถามว่าต้องลงทะเบียนไหม ต้องยื่นเอกสารหรือเปล่านะคะ ตอนนี้เขาปรับปรุงวิธีการคืนเงินให้แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ สำหรับคนที่มีพร้อมเพย์เป็นหมายเลขบัตรประชาชนอยู่แล้วนะคะ แต่หรือถ้าใครนะคะ ไม่สะดวกผูกพร้อมเพย์ยังไม่มีพร้อมเพย์เป็นหมายเลขบัตรประชาชนเนี่ย ก็สามารถติดต่อสำนักงานประกันสังคมได้เลยนะคะ เอาเอกสารไปยื่นนะคะ ก็เป็นหน้าสมุดบัญชีนั่นเองนะคะซึ่งในส่วนนี้นะคะ ทางเลือกที่หนึ่งนะคะ สำหรับมาตรา สี่สิบ นะคะ ถ้าได้รับเงินคืนทั้งสองรอบนะคะ ก็จะได้รับสูงสุดนะคะ สาม ร้อยสามสิบหก บาท ทางเลือกที่สองนะคะ ถ้าได้รับ ถ้าได้รับเงินคืนทั้งสองรอบนะคะ รวมสูงสุด สี่ร้อยแปดสิบ บาท และทางเลือกที่สามนะคะ ถ้าได้รับเงินคืนทั้งสองรอบ ครบ สิบสอง เดือนนะคะ ก็รับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะคะ ต้องบอกไว้เลยนะคะว่าในส่วนนี้นะคะ มาตรา สี่สิบ เนี่ย ผู้สูงอายุนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ได้นะคะ บางคนก็อยู่ในมาตรา สี่สิบ อยู่แล้วนะคะ ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ที่จ่ายเงินเกินไปนะคะ ก็เตรียมรับเงินคืนผ่านพร้อมเพย์เป็นหมายเลขบัตรประชาชนเลยนะคะ สูงสุด หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะคะ ต่อไปนะคะ วันที่ สิบ สิงหาคมนะคะ จะรับเป็นเบี้ยยังชีพนะคะ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็หกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทตามขั้นบันไดเหมือนปกติเลยนะคะ ต่อไปนะคะ วันที่ สิบห้า สิงหาคมนะคะ เป็นเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยอะ ถ้าใครอยู่ในกลุ่มนี้นะคะ เป็นผู้สูงอายุแล้วและมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะคะ รับเงินช่วยเหลือตรงนี้ ห้าสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาทนะคะ ตามโครงการนี้ก็ได้รับไปถึงเดือนกันยายนนะคะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่เก้าแล้วนะคะ สำหรับเงินในส่วนนี้นะคะ เขาอนุมัติให้ สิบ เดือนด้วยกัน เดือนนี้เดือนที่เก้านะคะ เดือนกันยาก็จะเป็นเดือนที่สิบ เดือนสุดท้ายนะคะ หมดโครงการพอดีนะคะ กดเป็นเงินสดก็ได้นะคะ ซื้อของก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยนะคะ ถ้ากดเป็นเงินสดก็ไปกดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยนะคะ รายการสุดท้ายวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนะคะ รับเงินพิเศษสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยเงินนี้อนุมัติให้ หก เดือนนะคะ ซึ่งเดือนสิงหาคมเป็นเดือนที่ห้านะคะ เดือนกันยายนเป็นเดือนที่หก จะจ่ายเดือนกันยายนเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ จ่าย หนึ่งร้อย บาทถึง สองร้อยห้าสิบ บาทตามขั้นบันไดกันเลยนะคะ อายุ หกสิบ ถึง หกสิบเก้า ปีรับ หนึ่งร้อย อายุ เจ็ดสิบ ถึง เจ็ดสิบเก้า ปีรับ หนึ่งร้อยห้าสิบ อายุ แปดสิบ ถึง แปดสิบเก้า ปีรับ สองร้อย นะคะ และอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปรับ สองร้อยห้าสิบ บาท หลายๆคนบอกว่าเออเงินตรงนี้นะคะ ที่เขาได้กันเป็นก้อนเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ได้รับเลยนะคะ ก็แล้วแต่นะคะว่าอปทนะคะ หรือหน่วยงานท้องที่นะ ไม่ว่าจะเป็นเทศบาล หรือว่าอบตในท้องที่ของท่านนะคะ จะนัดจ่ายวันไหนนะคะ แต่สำหรับคนที่ได้เข้าบัญชีนะคะ เขาได้กันไปหมดแล้วเนาะ โดยรวมนะคะ สูงสุดแล้วสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยทั้ง สี่ วันนี้นะคะ รวมกันทั้งเดือนเนี่ย สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท กดเป็นเงินสดได้ทั้งสิ้นเลยนะคะ ทุกรายการ ใครอยู่ครบทุกกลุ่มบ้างนะคะ มาคอมเมนต์กันหน่อยหรือใครอยู่ในกลุ่มไหน ยังไม่เข้าใจว่าจะได้เท่าไหร่มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาตอบให้นะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยอัปเดตให้กันแล้วนะคะ โดยเฉพาะสำหรับกลุ่มผู้สูงวัยผู้สูงอายุเลยนะคะ ใครมีคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมที่จะบอกต่อ หรือว่าใครเป็นผู้ได้รับสิทธิ์เองนะคะ ก็พิจารณาดูเลยนะคะ ว่าได้เท่าไหร่กันบ้างนะคะ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะอัปเดตกันเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ